สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกานะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พศค่ะ ลงพื้นที่ดูงานณกศน.จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา และจังหวัดเชียงราย เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะปัญหาเกี่ยวกับการจัดการศึกษากศน.ค่ะ ประกอบการร่างพรบฉบับนี้ ไปติดตามภาพรวมการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะ กับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอิงดอย ซึ่งได้รวบรวมสรุปเป็น VTR ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
24 กรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราชจัดทัพใหญ่เยือนพื้นที่ภาคเหนือตอนบนกลุ่มอิงดอยจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ระหว่างวันที่ 30 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคม ลุยรับฟังเสียงสะท้อนสภาพปัญหาก่อนนำมาพิจารณาขับเคลื่อนประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราชซึ่งการลงพื้นที่รับฟังสภาพปัญหาในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่2สำหรับในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนกลุ่มอิงดอยนั้นมีสภาพปัญหาและบริบทที่หลากหลายทั้งบนพื้นที่สูงเรือนจำชุมชนและผู้สูงอายุ โดยคณะกรรมาธิการได้ลงพื้นที่ 5 พื้นที่อาทิ การศึกษาดูงานคำตอบอยู่ตี้บนดอยหมู่บ้าน รูปแบบการจัดการศึกษาชุมชนบนพื้นที่สูงเพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาตลอดชีวิตให้กับชาวไทยภูเขากลุ่มชาติพันธุ์เอียวเมียนณศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านเหล่าสิบตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย กลุ่มต่อมาศึกษาดูงานเหียนหูผ่านการเล่นรูปแบบการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยจากห้องสมุดประชาชนเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้พื้นที่สร้างสรรค์เพื่อคนทุกวัยกระบวนการเรียนรู้ผ่านการเล่นและรับฟังความคิดเห็นร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราชณห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่สวยและโรงเล่นพิพิธภัณฑ์เล่นได้ตำบลป่าแดดอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย กลุ่มที่ 3 ศึกษาดูงานกศน.พกอยปี้น้องกู้คน รูปแบบการจัดการศึกษาตลอดชีวิตกับคนทุกช่วงวัยและรับฟังความคิดเห็นร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราชณศูนย์เรียนรู้ทุกช่วงวัยกศน.ตำบลเชียงเคียนอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ผมคิดว่าพรบร่างพรบนี้สามารถตอบโจทย์ให้กับคนในประเทศไทยที่จะเกิดการเรียนรู้ครับผม
ซึ่งถ้าพระราชบัญญัติ ส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ ประกาศใช้ก็จะเป็นโอกาสอันดีเนาะที่ทางกศน.กับทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะหรือว่าสถานศึกษาในสังกัดของเทศบาลเนี่ยจะได้มีกิจกรรมที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นอาจจะมีหลักสูตรที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นสำหรับเด็กในวัยนี้นะคะ
ถ้าออกมาทำดีๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการตัดเสื้อให้กับคนที่เหมาะสมจริงๆตามตัวของเขาจริงตัดเสื้อให้พอเหมาะกับคนมันไม่ใช่เป็นการเหมารวม
กลุ่มที่ 4 ศึกษาดูงาน เครือข่ายร่วมใจใส่ใจการศึกษา รูปแบบการมีส่วนร่วมในการจัดการแหล่งเรียนรู้และรับฟังความคิดเห็นร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเชียงแสน ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน OOCC และศูนย์การเรียนรู้ชุมชนวัดพระธาตุผาเงา กลุ่มสุดท้ายศึกษาดูงานเฮาจะบ่ละไผไว้ตางหลัง รูปแบบการจัดการศึกษาสำหรับกลุ่มเป้าหมายพิเศษ กลุ่มเด็กเร่ร่อน ด้อยโอกาส ผู้ต้องขังในเรือนจำ ทหารในค่ายทหาร และการจัดกิจกรรม Co-Learning Space ในห้องสมุดประชาชน และรับฟังความคิดเห็นร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช
อยากจะให้เพิ่มในส่วนของการฝึก อบรมเกี่ยวกับ วิชาชีพระยะสั้นนะคะเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีต่างๆนะคะ อย่างเช่นการ ฝึกอบรมระบบคอมพิวเตอร์นะคะพวก Word Excel Microsoft ที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหลังจากที่เราพ้นโทษค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ที่เราสามารถไปพัฒนาศักยภาพในการประกอบอาชีพข้างนอกของเราได้เพิ่มเติมค่ะ
บางคนอาจจะต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะเข้า การศึกษาในระบบชั้นเรียน หรือโรงเรียนได้นะครับ ร่างพระราชบัญญัติการศึกษา เป็นการกระจายให้กศน.เดิมนะครับมีอำนาจมากขึ้นในการที่จะส่งเสริมการศึกษาให้แก่ผู้กับให้แก่ประชาชน
เพราะการลงพื้นที่ ทำให้เข้าใจถึงบริบทและความต้องการที่แท้จริง สามารถขับเคลื่อนระบบการศึกษาได้ตามความต้องการ สมกับเป็นกศน.เพื่อประชาชน
กศน.เพื่อประชาช เฮ้